ครับสวัสดีครับก็กลับมาพบกันอีกครั้งนะครับสำหรับช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับสำหรับ EP นี้ก็เป็น EP ที่164 164 แล้วนะครับ สนใจ พระสายวังหน้านะครับกับ พระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับใน EP 200 บาททุกองค์นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0897043388 0897043388 นะครับสนใจก็ โทรมานะครับไลน์มาก็ได้นะครับช่องทางการติดต่อ 200 บาททุกองค์นะครับใน EP พิเศษก่อน EP และหลัง EP ก็แจ้งราคาให้ท่านทราบอีกครั้งหนึ่งนะครับ EP นี้เป็น EP ที่ 164 นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับสำหรับ แฟนๆนะครับของ ช่องพระลุงจ่าราคาเบาๆนะครับ เป็นการเสียเวลานะครับมาพบกับ พิเศษก่อน EP นะครับ เป็นหยกนะครับ สองหน้านะครับแถวที่ 1 องค์ที่ 1 นะครับ เป็นหยกนะครับเกศบัวตูมนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับ สองหน้านะครับหน้าหลังนะครับ450 บาทนะครับพิเศษก่อน EP แถวที่ 1 องค์ที่ 1 นะครับ เป็นหยกสองหน้าเป็นสมเด็จสองหน้านะครับ450 บาทนะครับแถวที่ 1 องค์ที่ 1 แถวที่ 1 องค์ที่ 2 นะครับ เช่นกันนะครับหยกสองหน้านะครับ เนื้อสีเขียวออกเข้มเลยนะครับ เกศบัวตูมนะครับ หลังเป็นมังกรนะครับ หลังเป็นมังกรนะครับ สวยๆเลยนะครับแถวที่ 1 องค์ที่ 2 นะครับ450 บาทนะครับแถวที่ 1หยกสองหน้านี่450 บาทนะครับแถวที่ 1 องค์ที่ 3 เป็นหยกสีแดงนะครับ หยกแดงนะครับ หยกแดงนะครับ ด้านหลังเป็นมังกรเช่นกันนะครับ หลังเป็นมังกรเช่นกันนะครับแถวที่ 1 องค์ที่ 3 450 บาทนะครับ แถวที่ 1 องค์ที่ 4 นะครับ สมเด็จเกศบัวตูมนะครับ พิมพ์พระประธานนะครับ หลังเป็น ธาตุพนมนะครับหลังธาตุพนมนะครับแถวที่ 1 องค์ที่ 4 แถวที่ 1 องค์ที่ 5 นะครับเช่นกันนะครับเป็นหยกสีแดงนะครับ พระประธานเกศบัวตูมนะครับสวยๆนะครับ หยกแดงนะครับหลังธาตุพนมนะครับ ปิดทองสวยๆเลยนะครับ แถวที่ 1 องค์ที่ 5 นะครับ แถวที่ 1 องค์ที่ 6 นะครับ เป็นสมเด็จ ปลกโพนะครับสมเด็จปลกโพนะครับ สมเด็จปลกโพนะครับ หลังเป็นพระบรมมหาราชวังนะครับวัดพระแก้วนะครับ สนใจก็ปิดเข้าไปได้นะครับแถวที่1องค์ที่6นะครับ เป็นหยกแดงนะครับปกโพนะครับ สวยๆนะครับ ต่อไปแถวที่2องค์ที่1นะครับ เป็นหยกหลังเรียบนะครับ400 บาทนะครับ องค์ที่1เป็นพิมพ์พระแก้วนะครับหยกออกเนื้อเข้มนะครับเขียวออกดำเลยนะครับ แถวที่2องค์ที่1นะครับ400 บาทนะครับ400 บาท แถวที่2องค์ที่2นะครับแถวที่2องค์ที่2นะครับ400 บาทนะครับแถวที่2นี่ เป็นหยก หน้าเดียวนะครับหลังเรียบนะครับ แถวที่2องค์ที่2นี่เป็นหยกเขียวเช่นกันนะครับเป็น เกศชโยนะครับเกศชโยหยกเขียวเกศชโยนะครับสวยๆเลยนะครับ แถวที่2องค์ที่2แถวที่2องค์ที่3เป็นหยกเขียวเช่นกันนะครับเป็นพิมพ์ ชินราชนะครับชินราชนะครับหยกเขียวสวยๆเลยนะครับแถวที่2องค์ที่3นะครับ แถวที่2องค์ที่4นะครับ เป็นหยกเขียวไกเซอร์นะครับ ไม่ค่อยได้พบเจอเท่าไหร่นะฮะหยกเขียวไกเซอร์นะครับ ปิดทองสวยๆเลยนะครับ หลังเรียบนะครับ แถวที่2องค์ที่5นะครับ หยกเป็นหยกสีแดงนะครับหลังเรียบนะครับ400 บาทนะครับ400 บาทสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับแถวที่2นะครับ400 บาทต่อไปแถวที่3นะครับ350 บาทนะครับ เป็นแก้วสวยๆนะครับ350 บาทนะครับสนใจปิดเข้ามาได้ครับแถวที่3องค์ที่1นะครับ องค์ที่2นะครับ350 บาทนะครับสำหรับแถวที่3นะครับองค์ที่2นะครับ แถวที่3องค์ที่3ครับผมนะครับ เนื้อออกโทนเหลืองนะครับ สวยๆเลยนะครับ350 บาทเท่านั้นนะครับ แถวที่3องค์ที่4นะครับ ออกโทนสีเหลืองเช่นกันนะครับ สวยๆนะครับ เป็นแก้วสวยๆนะครับแก้วสวยๆเลยนะครับ350 บาทนะครับ องค์ที่5นะครับ ออกสีเขียวนิดๆนะครับออกโทนเขียวนะครับ แถวที่3องค์ที่5 350 บาทนะครับ องค์ที่6นะครับองค์นี้ออกเหลืองชัดเจนเลยนะครับองค์นี้ออกเหลืองชัดเจนเลยนะครับ เป็นพระสายวังหน้านะครับ องค์ที่6นะครับ องค์ที่7นะครับออกสีนี้ น้ำเงินเลยนะครับ350 บาทนะครับสำหรับแถวที่3นะครับ พิเศษก่อน EP ครับก็มีด้วยกัน3แถวนะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ ต่อมาก็ไปพบใน EP กันแล้วนะครับใน EP 200 บาทนะครับ200 บาท สำหรับใน EP วันนี้นะครับท่านที่ชอบสมเด็จในกรอบนะครับพระกริ่งนะครับมีให้ท่านได้ ชมนะครับได้บูชาเยอะนะครับวันนี้นะครับเป็นสมเด็จนะครับในกรอบกับพระกริ่งในกรอบนะครับ ใน EP นะครับแถวที่1องค์ที่1 200 บาทนะครับ เป็นสมเด็จเนื้อนะครับสวยๆเลยนะครับ แตกลายงานเลยนะฮะเกศทะลุซุ้มแตกลายงานนะครับ หลังเป็นภาษาจีนนะครับหลังเป็นภาษาจีนนะครับแถวที่1องค์ที่1นะครับ หลังเป็นภาษาจีนนะครับสมเด็จแตกลายงานเลยนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับแถวที่1องค์ที่1แถวที่1องค์ที่2นะครับ200 บาททุกองค์นะครับใน EP แล้วนะครับ เป็นสมเด็จนะครับเนื้อเก่าแกร่งเลยนะฮะนะครับ แถวที่1องค์ที่2นะครับ200 บาทนะครับแถวที่1องค์ที่2 200 บาท แถวที่1องค์ที่3นะครับ200 บาทเช่นกันนะครับเป็นสมเด็จ เนื้อปูนเพชรนะครับเปลือกหอยปูนเพชรนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับ หลังภาษาจีนนะครับหลังภาษาจีนนะครับ แถวที่1องค์ที่3แถวที่1องค์ที่4นะครับ สมเด็จเนื้อปูนเพชรเกศทะลุซุ้มเช่นกันนะครับสวยๆเลยนะครับเนื้อแกร่งๆนะครับ หลังเป็นภาษาจีนนะครับหลังภาษาจีนนะครับ หลังเป็นภาษาจีนนะครับสมเด็จในกรอบนะครับ200 บาททุกองค์นะครับใน EP แล้วนะครับ แถวที่1องค์ที่5นะครับ เป็นสมเด็จเนื้อปูนเพชรอีกเช่นกันนะครับเก่าๆนะครับ หลังเป็นภาษาจีนเช่นกันนะครับหลังเป็นภาษาจีนนะครับแถวที่1องค์ที่5นะครับ ต่อไปแถวที่2องค์ที่1นะครับ เป็นสมเด็จในกรอบเลเซอร์นะครับอาจกรอบเลเซอร์นะครับ เนื้อปูนเพชรเกศทะลุซุ้มนะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับ แถวที่2องค์ที่1นะครับเป็นสมเด็จ ในกรอบอัดเลเซอร์นะครับอัดแบบเลเซอร์นะครับแถวที่2องค์ที่1แถวที่2องค์ที่2เช่นกันนะครับสมเด็จในกรอบเลเซอร์นะครับ เป็นเนื้อปูนเพชรเกศทะลุซุ้มนะครับ ด้านหลังนะครับ รอยกาบหมากนะครับ แถวที่2องค์ที่2นะครับแถวที่2องค์ที่3นะครับ เป็นสมเด็จปูนเพชรเกศทะลุซุ้มเช่นกันนะครับในกรอบเลเซอร์สวยๆเลยนะครับกันน้ำอย่างดีนะครับหลังกาบหมากนะครับ หลังกาบหมากนะครับ แถวที่2องค์ที่4นะครับ เป็นสมเด็จเนื้อปูนเพชรนะครับเกศทะลุซุ้มนะครับ กรอบเลเซอร์นะครับ ด้านหลังนะครับ เก่าๆแกร่งๆเลยนะครับแถวที่2องค์ที่4นะครับ แถวที่2องค์ที่5นะครับ เป็นสมเด็จในกรอบไมคอนทองนะครับเกศชัยโยนะครับเป็นเกศชัยโยนะครับ แถวที่2องค์ที่5นะครับเกศชัยโยนะครับ สวยๆเลยนะครับ แถวที่3องค์ที่1นะครับ เป็นสมเด็จในกรอบทองไมคอนนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ สวยๆเลยนะครับ เนื้อปูนเพชรนะครับ แถวที่3องค์ที่1นะครับ แถวที่3องค์ที่2นะครับ สมเด็จ นะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ สนใจองค์ไหนแถวไหนปิดเข้ามาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0897043388 นะครับแถวที่3องค์ที่2นะครับ200 บาททุกองค์นะครับใน EP นะครับ แถวที่3องค์ที่3นะครับ ในกรอบสวยๆเช่นกันนะครับ สมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับ ชอบองค์ไหนนะครับอยากชมภาพชัดๆนะครับโทรมาได้นะครับ ทางไลน์นะครับส่งภาพไปชมนะครับด้านหลังนะครับ สวยๆเลยนะครับ แถวที่3องค์ที่3นะครับ แถวที่3องค์ที่4นะครับ ในกรอบสวยๆเช่นกันนะครับสมเด็จนะครับเกศจรดซุ้มนะครับองค์นี้นะครับเกศบัวตูมนะครับ เนื้อหามวลสารนะครับ ชอบแล้วโทรมาได้นะครับไลน์มาได้นะครับ 0897043388 นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับแถวที่3องค์ที่4นะครับ ต่อไปแถวที่3องค์ที่5นะครับ อยู่ในกรอบสวยๆเช่นกันนะครับ สมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับ เนื้อปูนเพชรนะครับ สวยๆเลยนะครับด้านหลังนะครับเป็นกาบหมากนะครับ แถวที่3องค์ที่5นะครับ แถวที่4องค์ที่1นะครับ สวยๆเช่นกันนะครับเป็นสมเด็จนะครับ เกศทะลุซุ้มนะครับ ด้านหลังนะครับแถวที่4องค์ที่1แถวที่4องค์ที่2นะครับ สมเด็จเกศทะลุซุ้มนะครับพิมพ์พระประธานนะครับสวยๆนะครับเนื้อเก่าแก่งเลยนะครับ แถวที่4องค์ที่2นะครับ สนใจก็โทรมาได้ปิดมาได้นะครับ200 บาททุกองค์ทุกแถวนะครับ แถวที่4องค์ที่3นะครับ สมเด็จเกศจรดซุ้มนะครับพิมพ์พระประธานนะครับ สวยๆนะครับด้านหลังนะครับ แถวที่4องค์ที่3นะครับ แถวที่4องค์ที่4นะครับเป็นพระ บุเงินนะครับ เนื้อว่านนะครับเนื้อว่านบุเงินในกรอบสวยๆเลยนะครับ เป็นซุ้มกอนะครับซุ้มกอ นะครับ เป็นเนื้อว่านนะครับ200 บาทนะครับแถวที่4องค์ที่4แถวที่4องค์ที่5นะครับ เป็นบุเงินนะครับ พิมพ์พระรอดนะครับพิมพ์พระรอดนะครับบุเงินพระรอดนะครับสวยๆเลยนะครับ บุเงินมีอยู่ด้วยกัน2องค์ด้วยกันนะครับแถวที่4องค์ที่4กับองค์ที่5นะครับ200 บาทนะครับ ต่อไปแถวที่5องค์ที่1นะครับ เป็นกริ่งนะครับ เป็นกริ่งสวยๆนะครับ ต่อโค้ดสทนะครับวัดสุทัศน์นะครับกิ่งวัดสุทัศน์นะครับ อยู่ในกรอบนะครับ200 บาทเท่านั้นนะครับ พิเศษเลยนะครับ แถวที่5องค์ที่1นะครับ แถวที่5องค์ที่2นะครับเป็นกิ่งสวยๆอีกองค์นะครับ อันนี้เป็นพระอุปคุตนะครับอุปคุต นะครับอุปคุตนะครับ แถวที่5องค์ที่2นะครับ แถวที่5องค์ที่3นะครับเป็นกริ่งนะครับ เป็นกิ่งสวยๆอีกองค์นะครับแถวที่5องค์ที่3นะครับ แถวที่5องค์ที่4นะครับ นะครับกลิ่งในกรอบสวยๆเลยนะครับ นะครับ แถวที่5องค์ที่4นะครับ แถวที่5องค์ที่5นะครับเป็นปู่ทวดนะครับปู่ทวดในกรอบ นะครับ200 บาทเท่านั้นนะครับ วัดช้างให้นะครับนะครับแถวที่5องค์ที่5นะครับ แถวที่6องค์ที่1นะครับอยู่ในกรอบอัดกรอบกันน้ำอย่างดีนะครับ เป็นกลิ่งบุกกระเบื้องนะครับนะเป็นกิ่งกระเบื้องนะครับ นะครับกิ่งกระเบื้องนะครับ สวยๆเลยนะครับ แถวที่6องค์ที่1นะครับ อัดกรอบกันน้ำอย่างดีนะครับ เป็นกลิ่ง ห่มปกนะครับ กระเบื้องนะครับแถวที่6องค์ที่1แถวที่6องค์ที่2นะครับ เช่นกันนะครับ เป็นกิ่งกระเบื้องนะครับนะครับ สวยๆเลยนะครับ แถวที่6องค์ที่2นะครับ แถวที่6องค์ที่3นะครับเช่นกันนะครับ นะครับ แถวที่6องค์ที่3นะครับ200 บาททุกองค์นะครับ แถวที่6องค์ที่4นะครับออกสี แดงๆเลยนะครับนะครับ นะครับสวยๆเลยนะครับ แถวที่6องค์ที่5นะครับออกสีส้มนะครับนะครับองค์นี้ออกสีส้ม นะครับ ยิงกระเบื้องในกรอบนะครับสวยๆนะครับ วันนี้มีกลิ่งไม้ท่าน เยอะนะครับสมเด็จก็เยอะในกรอบนะครับแถวที่6ที่5นะครับต่อไปแถวที่7นะครับเป็นกลิ่ง สวยๆอีกนะครับ เป็นกิ่งหลวงพ่อกลวยนะครับนะครับ มีหนุมานด้านล่างนะครับกิ่งหลวงพ่อกลวยนะครับ กลิ่งสองหน้านะครับองค์นี้สองหน้านะครับ พ่อกลวยสองหน้านะครับกลิ่งสองหน้านะครับ นะครับนะครับกลิ่งสองหน้านะครับ แถวที่7นะครับองค์ที่1นะครับ ต่อไปแถวที่7องค์ที่2นะครับ เป็นกลิ่งสวยๆนะครับ2517นะครับ นี่ผมลืม <laughs> หลวงพ่อไปแล้วแต่ว่าสวยๆนะครับ2517นะครับกริ่งนะครับแถวที่2แถวที่7องค์ที่2นะครับ แถวที่7องค์ที่3นะครับ ปูโต๊ะนะครับกริ่งปูโต๊ะนะครับ มียันนะครับกริ่งปูโต๊ะ วัดประดู่ชิมพีนะครับ แถวที่7องค์ที่3นะครับ แถวที่7องค์ที่4นะครับ เป็นกริ่งนะครับสวยๆเลยนะครับ พ่อสุดนะครับกริ่งพ่อสุดวัดกาหลงนะครับ กริ่งพ่อสุดวัดกาหลงนะครับแถวที่7องค์ที่4แถวที่7องค์ที่5นะครับ เป็นกริ่งอีกองค์นะครับ หลวงพ่อกลวยนะครับ กริ่งหลวงพ่อกลวยอีกองค์นะครับคนละยันกันนะครับสนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับ แถวที่7นะครับกริ่ง5องค์แถวที่8นี่จะเป็น นาดูนนะครับทั้งแถวนะครับ แถวที่8องค์ที่1นะครับเป็นนาดูนนะครับ องค์ที่1นะครับองค์ที่2นะครับเป็นนาดูนทั้ง5องค์นะครับสนใจก็โทรมาได้ปิดมาได้นะครับ องค์ที่2นะครับแถวที่8แถวที่8องค์ที่3ครับผม นะครับนาดูนนะครับสวยๆนะครับ แถวที่8องค์ที่4นะครับนานๆจะได้เจอได้พบมาสักทีนะครับสมเด็จนาดูนนะครับ นาคปกนะครับ แถวที่8องค์ที่5นะครับเป็นนาดูนสวยๆอีกองค์หนึ่งนะครับ ต่อไปแถวที่9นะครับ แถวที่9ที่1เป็นปิดตาหลวงปู่นาคนะครับปิดตาหลวงปู่นาคนะครับ สวยๆเลยนะครับปิดตาหลวงปู่นาคนะครับแถวที่9องค์ที่1นะครับปิดตาปู่นาคนะครับ ต่อไปแถวที่9องค์ที่2นะครับ เป็นปิดตาหลวงปู่เอี่ยมวัดหนังครับพิมพ์ไม้แกะฐานสูงนะครับ ปิดตานะครับเป็นไม้นะครับพิมพ์ไม้แกะฐานสูง นะครับ ปิดตาหลวงปู่เอี่ยมนะครับแถวที่9องค์ที่2ต่อไปแถวที่9องค์ที่3นะครับ เป็นปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับปิดตาหลวงพ่อแก้วนะครับ นะครับ200 บาททุกองค์นะครับ200 บาททุกองค์นะครับแถวที่9องค์ที่3นะครับ แถวที่9องค์ที่4นะครับ เป็นปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับปิดตาหลวงปู่ยิ้มนะครับ เนื้อผงคุกลักนะครับหลังมีจานนะครับ หลังมีจานนะครับ ต่อไปแถวที่9ที่10นะครับ เป็นเหรียญร5นะครับ เหรียญร5กระไหลทองสวยๆเลยนะครับ ด้านหลังก็จะมี ปู่ชอบ พ่อเงินนะครับพ่อสดนะครับ หลวงปู่ชอบหลวงพ่อเงินหลวงพ่อสดนะครับ รวมๆกันแล้วแปลว่าชอบเงินสดนะครับ ชอบเงินสดนะครับ สนใจก็ปิดเข้าไปได้นะครับ เหรียญร5นะครับ กระไหลทองสวยๆนะครับ กระไหลทองสวยๆ หลวงปู่ชอบหลวงพ่อเงิน หลวงพ่อสดนะครับ รวมๆกันแล้วไปว่าชอบเงินสดนะครับสนใจก็ปิดคำแรกครับแถวที่9องค์ที่5นะครับ ต่อไปครับพิเศษหลัง EP นะครับพิเศษหลัง EP องค์ละ300นะครับแถวที่1นะครับมีด้วยกัน3แถวนะครับ แถวที่1ก็จะเป็นประคำนะครับ300 บาทนะครับ มีอยู่เส้นเดียวนะครับวันนี้ได้มาเส้นเดียวนะครับ ประคำสมเด็จม้วนนะครับ300 บาทนะครับ แถวที่1องค์ที่2นะครับ เป็นปู่ทวดนะครับหน้าตัก3นิ้วนะครับ เนื้อว่านนะครับ300 บาทนะครับ300 บาท นะครับ แถวที่1นะครับ เส้นที่3ก็จะเป็นหยกนะครับหยกมีเม็ดพระธาตุนะครับหยกสีส้มนะครับมีเม็ดพระธาตุนะครับ300 บาทนะครับ แถวที่1ที่4นะครับ เป็นสร้อยนะครับ หลังก็เป็นสมเด็จโตนะครับ300 บาทเท่านั้นนะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับเส้นที่แถวที่1เส้นที่4นะครับ เส้นที่5นะครับ เป็นสร้อยเช่นกันนะครับเป็นสร้อยสวยๆนะครับลงยาสวยๆเลยนะครับ300 บาทนะครับ หลังสมเด็จโตนะครับ พิเศษหลัง EP นะครับ300 บาทนะครับ พิเศษหลัง EP แถวที่2องค์ที่1นะครับเป็นคดไม้สักนะครับ คดไม้สักแม่เหล็กดูดติดนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ300 บาทนะครับด้านหน้าก็จะเป็น พุทธจารย์โตนะครับนั่งบริกรรมคาถานะครับ มีเม็ดพระธาตุมีอัญมณีนะครับ แถวที่2องค์ที่1นะครับ300 บาทเช่นกันนะครับคดไม้สัก องค์ที่2นะครับคดไม้สักแม่เหล็กดูดติดนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับองค์ที่2นะครับ300 บาทนะครับ ต่อไปแถวที่2องค์ที่3นะครับคดไม้สักเช่นกันนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ องค์ที่3นะครับ แถวที่2องค์ที่4นะครับคดไม้สักเช่นกันนะครับสวยๆนะครับ คดไม้สักสวยๆนะครับ คดไม้สักสวยๆเลยนะครับ แถวที่1องค์ที่4นะครับ แถวที่1องค์ที่5นะครับคดไม้สักสวยๆด้านหน้า สมเด็จโตนะครับประดับอัญมณี300 บาทเท่านั้นนะครับคดไม้สักแม่เหล็กดูดติดนะครับ แถวที่2องค์ที่6นะครับ มีด้วยกัน6องค์นะครับสำหรับคดไม้สักนะครับ300 บาทนะครับชอบองค์ไหนนะครับอยากบูชาอยากเก็บสะสมนะครับไปเลี่ยมขึ้นคอสวยๆเลยนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับพุทธคุณสูงนะครับ แถวที่2องค์ที่6นะครับ แถวที่2องค์ที่7นะครับเป็นปู่ทวดนะครับ เป็นหยกดำนะครับปู่ทวดหยกดำ300 บาทนะครับ มีด้วยกัน4องค์ด้วยกันนะครับ แถวที่2องค์ที่7นะครับ องค์ที่8นะครับเป็นหยกดำนะครับแม่เหล็กดูดติดนะครับ องค์ที่9นะครับ หยกดำนะครับ แม่เหล็กดูดติดนะครับองค์ที่9นะครับ องค์ที่10นะครับ ปู่ทวดมีด้วยกัน14องค์ด้วยกันนะครับองค์ที่10นะครับสวยๆเลยนะครับองค์นี้ปิดทองสวยๆเลยนะครับองค์ที่10นะครับ พิเศษ หลัง EP นะครับ250 บาทนะครับแถวที่3นะครับเป็นสมเด็จเนื้อผงนะครับ สมเด็จเนื้อผงหลังก็สมเด็จโตนะครับ250 บาทนะครับ แถวที่3องค์ที่1องค์ที่2นะครับเช่นกันนะครับเป็นสมเด็จเนื้อผง250 บาทนะครับ พิเศษหลัง EP แถวที่3องค์ที่3นะครับ ชอบองค์ไหนนะครับก็ สนใจแล้วก็ติดต่อเข้ามาได้นะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ 0897043388 0897043388 นะครับช่องทางการติดต่อนะครับ EP นี้เป็น EP ที่164แล้วนะครับ164แล้วนะครับ แถวที่3องค์ที่4นะครับ แถวที่3องค์ที่4นะครับ แถวที่3องค์ที่5นะครับ5 6 7นี่จะเป็น เปียกทองนะครับ250 บาทนะครับ5 6 7นะครับในด้านหลังนะครับในนี้ด้านหลังนะครับเหมือนกันนะครับ3องค์นี้เหมือนกันนะครับ จะมีพ.ศ. 2408นะครับ สนใจก็ปิดเข้ามาได้นะครับองค์ที่5 6 7นะครับ สำหรับวันนี้นะครับ พระลุงจ่าราคาเบาๆก็มีนำเสนอท่านนะครับ เป็นพระสวยๆนะครับสนใจก็โทรมาได้ปิดมาได้นะครับ ช่องทางการติดต่อนะครับเบอร์โทรเบอร์ไลน์เบอร์เดียวกันนะครับ0897043388นะครับ สนใจพระองค์ไหนนะครับ โทรมาได้นะครับช่องทางการติดต่อนะครับแจ้งให้ท่านทราบแล้วฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ให้ด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับ EP 164ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะครับพบกันใหม่นะครับวันเสาร์นะครับสำหรับพุธนี้ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามนะครับสวัสดีครับผม